โอ้มาเลยครับ FC ครับผมแล่นบึ้มบึ้มมาเลยนะครับเนาะ เอาผู้โชคดีครับ FC แตก3ตัวบน2ตัวล่าง เอาครับ FC ครับผม
ขี่รถมาล่ะ
เออ
ออกจากบ้านมางูและตันหนาสองตัว
โอ้โห
ต้องเลขหนาคักๆเรียกว่านั่นใจ
เออ
เลขหนาเลยไปซื้อ226 29
โอ้
กับมันก็
กลับหัวขึ้นหัวลงอ่ะ
แม่น
อืมอืมโอ้โทษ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 
นั่นล่ะ เอาตารางอย่างเดียวดิ
อืม
จ้ะ
30ตัว
โอ้
บ่ได้เอาวนเด้
จ้ะ
เออ
เอาตาราง บัดนี้ไปซื้อหาเก้าเลข
อืม อืม
ไอ้ดังมาจากทั้งคนเนาะ
โอ้เลขกระแส
5995น่ะ
เออเลขกระแส
อันนั้นก็เอาตะบนบัดนี้
เออ
30ตัวคือกัน
เออ
บ่เอาลาง
เออ โอ้
นั่นล่ะ
เออสามตัวได้บันได้บ่
3ตัวบ่ได้จับบ่ถึงมันเอา6ใส่บัดนี้
เอ้า
624
อันของแม่เหมือนนี่บ่ได้แต่432เนี่ย
เพราะมันเหมือ432
432นี่พอเนี่ย
นี่ว่าเราว่าอย่างนี้เราว่า คอยบอกว่านี่ไว้ถือกูดีของท่านว่า
เออ สามตัวนี่แห่งว่าได้แต่สองตัวตัวนี้สามตัวบ่ได้ตัวนี้ โอ้
นั่นล่ะ
เอาเข้าสามตัวบนนะสามตัวโต๊ดนะครับด้วยสิผมสองตัวล่างคือ2662นะครับเนาะของแม่เหมือตัดไปให้เพิ่น บัดทุตัว โอ้ได้แขนได้แขนแน่แห่งว่าเบิด
เบิดดี
เบิดเลยเบิดนี่
บดหนีเลยวันนี้
เบิดนี่แล้ว
<laughs> บดหนีแล้วโอ้เป็นไทยแล้ววันนี้
ใช่แล้ว ไม่ใช่ก็ไปหาบอกกับพระอาจารย์โอ้มันอยู่นี่ละพระอาจารย์อยู่ใส่รถผมนี่เลยว่าสิ
เออเออฝันคักเป็นบ่พอ
บ่ฝันเด้ แค่งูและตัดหน้าสองตัวมื้อนั่นล่ะมือพอ้ไหวมาน่ะ
โอ เออเออเพราะว่าสวนกันอยู่หั่นน่ะ
แม่น
อืม
บางเลยเฮี้ยนเขาไปหันน้อยอะไรงู
เออเออเออ
ตัดเรียนตัดหน้า
บัดพอไปบ่เห็นงูไหม บัดพอกดมาเห็นงู
ตอน ออกมางูเรียนตัด
เออ
ตัวนึงเรียนไปที่ตัวนึงเรียนกลับมั่งที่นะ
โอ้แล่นสวนกันเลย
ส่วนกัน
มันห่างกันอยู่
โอ
ห่างกันอ้ยู่
อืม
ล่ะ
ก็เลยโยนเลย26 29ว่ะดิ
คิดว่ามันเคยเป็นออกมาที่แรกมันก็ มันออกอย่าง
ทะเบียนมันน่ะ
บ้านงวดก้อนนะออก
โอ้โอ้งวดก้อนนี่ออก
2 2 6 2สิหรือยัง
เอออีหยังเนาะเดี๋ยวเบิ่งก่อน
นั่นหรือยัง
992
เออ งวดก้อนนี่
มันออก92นั่นแหละ
งวดก่อนนี้ออก91
แม่น
91เออ91
ข้างบนออก246
แม่นเด้อนะ246กันล่ะ
เออ
ก็ซื้อก็รถไอ้
เฮ้ย
งูเรียนขาม
ของตัวเก่า
ตันหนาตัวหนึ่ง
มันยั่ง24ตัวเก่าตัวฉันเอาแตะหกมาบังซะนี่
เออ
เออ เออ
นั่นละ
ข่อยบอกว่าผู้ใดอยากได้เงินซื้อเด้อ24กับ34ข่อยว่าจั่งซี้
อืม เออ
อืม
โอ
แม่น
เห็นว่าข่อยบอกพ่อไหวตั้งที่แรก
้ เออ
แต่
พ่อไหว
เออแม่น
ว่าเล
มาเห็นบ่
อืม
ขตัวนี้
เออ เออ
ปู่เพิ่นว่าสิยังอยู่อีกหลายงวดอยู่ดิ
โอ้เลข24เนี่ย
ว่าเลขอยู่
เด็ก
อยู่น้ำรถ
ในท้ายรถนี่
อยู่ในท้ายรถเนี่ย้
โอ อัน
ยังแต่34ละบัดนี้
เออเหลือแต่3443แล้วบัดนี้
กับ 66
34 กับ6 3 6
ก็
6 6
เออ
636 6336
6 6
สามตัวก็บ่ได้ซื้อบ่แม่
ซื้ออยู่แต่ว่าเอานั่นใส่แต่ว่านี่บ่ได้ซื้อ
เอา
อยู่
นี่
46
ในหันถือบ่
เอา462กันบ่
เห็นบ่เห็นบ่น่ะ
อันนี้บ่ได้ซื้อเอาแต่หก
นี่น่ะนี่น่ะคอยบอกเพิ่นน่ะ
เออ
หกกับ64 6กับ624 ซื้อเลย
เอายกให้ FC เบิ่งแน่นี่หลักฐานยืนยัน
เอานี่เอาบอกคักบ่บัด
3 ตัวบน
สามโตบนเอา
เออ3 ตัวบน2ตัวล่างครับ FC ครับผมหลักฐานยืนยันเด้อครับเด้อ
4 3 2
เอ้ยคนชิงลูกได้อีพอเอ้
เออ
เออ
ยโอ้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 ย
432บ่ถึงแต่เสาหัวอันบ่แม่
จ้า
26เด็กก็บ่ถึงแต่เสาหัว
แอน
เออ
ถึงวัดบ้าน
ถึงเบิดบ้าน
ถึงบ้านบ้าน
โอ้ยจะแม่น
บอกเบิด
คอยบอกเข้าเจ้าเหมิดนี่พอคอยห้อง
บอกวัดบ้าน
พี่
บอกเข้าเจ้าว่าผู้ใดอยากถือเลขซื้อรถเด้ออัน 4224
ไม่
โอ
คอยวางที่
ทุกเที่
้
เลขรถนี่ละ
ยนี่เลขสองตัวก็สิซื้ออย่างละร้อยเลย
โอ
จับ้ใส่กันเอาเด้อ
เออ
ว่าเงือเขาบ่มีเงินอยู่ในกระเป๋าว่านี่ก็สิบ่กล้าซื้อน่ะ
นี่หก อัน 6 6 6 4 คอยวา2
เออ
6 6 4 4 3คอยวาง
เออ เออ
ซื้อเอาเลขออกอยู่ในนี่ละคอยวาง
โอ้
ขนาดมือเศร้าคอยเขียนบอกเพิ่นว่าเลขมา4เด้อ
เออ
ซื้อเอาเด้อคอยก็ไล่ไปแต่41กันบ่ 41 42 43 44ข่อยว่า 44กับเป็น42เด้อข่อยวางนะ
เออ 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 เออ
แต่ว่า
แห่งว่าได้เบิดบ้านคนอยู่นี่เนี่ย
คันแม่นเข้าเจ้าซื้อแล้วว่าก็สิได้คุ้มนั่นข่อยเว้าเพียงคือข่อยเว้ากับเจ้านี่ล่ะ
เออเออเออ เออแห่งว่าบ่ถึงแต่เสาหัวคือว่าเนาะ
แต่ว่าเฮียนเรากันเขาก็
บ่ถึงแต่ผู้บ่
เขา
ถืออยู่
ซื้อนะครับ FC ครับผม
ก็ถืออยู่เขาได้ยินข่อยเว้ามื้อเช้านี่ผู้ใดอยากได้ซื้อเอาเด้อเลขมา 4
อืม โอ้ เออ
ซื้อหลัก4เลยไล่มาแต่4 4
เออ ครับ อ้าวนี่หลักฐานยืนยันของแม่เหมือเลยครับด้วย
จ้า
FC ครับเห็นชัดเจนบ่ครับ เข้าตรงๆเด้ครับ FC ครับ26ล่าง นะครับเนาะล่างเขียนไว้2ตัวซ้ำ ครับ FC ครับ432เป็นตัวโต๊ดครับ FC ผม
จ้า
ว้าว มีไผสิบอกถือทั้งบนทั้งล่างสีปานนี่เนาะแม่เนาะ
จ้าจ้าเอ้ย
เออเออ
โดนจังทางพ่อเทียนึง
เออ งวดนั้นก็ 445
จ้า 4 4 5แม่หวดนั่นแม่
งวดที่แล้วนี่ก็462บอกคือตัวไหนก็ อันเอียงล่ะมันออกตัวไหนก็อัน
มัน 660บ่มันออก
246
246
เออกับตัวตัวอีก
ตัวโต๊ด
เอา2ตัวนี่3ตัวนี่2งวดแล้วนะครับด้วย FC ครับผม
อันเลขล่างมันออกตัวไหน60แม่นบ่
สำหรับทั้ง เลขล่าง
เก้าหนึ่งเก้า
91
91งวดก้อนนี่
91อันละฝันว่าเขาอัน
เออ
ขี่สร้างมาตัวเดียวผู้ใต้เป็นผู้ขี่
เออ เออ ก็ได้ทั้งบนทั้งล่าง
ก็บอกกับเจ้าอยู่
เอองวดนี้ก็ได้ทั้งบนทั้งล่างอีก
แมนแต่ว่าข่อยบ่ซื้อให้พ่อใหญ่ซื้อให้ผู้อื่นซื้อบอกโชคผู้อื่น
อ้าว ครับผม เออ เอาเห็นชัดๆแล้วเนาะครับ FC ครับผม
เนี่ยกับภาษาอะไรจะซื้อ
ไปจำศีลน้ำเพิ่น
อืม
เลยว่าบ่ซื้อ
ขอบคุณแม่ไรเอาบาทนี้มีฝันต่องวดบ่
จ้า
ยังว่าจะสวัสดีว่า
แต่ว่าฝันมันเป็นจื้อบ่ได้ไม่พอเมื่อคืนนี่
<laughs> โอ้โอ้ฝันเมื่อคืนนี่
จ้า
โอ้ฝันเมื่อคืนนี่
เพราะว่า
มันพ่อนออกเนาะเพิ่ง
หลาน
มันเพิ่น
ออกมื้อนี้
ไส้
ออก
อืม
หลานไส้
เออ
หลานไส้นี่ขี่รถเขาในเมียง
เออ
ตำรวจได้จับรถนั่นน่ะ
เออ เออ
มานี่ เลยไป ไทยมือเศร้านี่หัวตะกลับมานี่เขาเอาน้ำ2,000
เออ โอ้อันนี้อีหลีติ
อีดีล่ะ
อีหลี
โอ้เรื่องจริง
เอ้ยจริงๆ เขาจับแต่มือวันอาทิตย์เนี่ยมือแรงพอพากันไปเส้นทัน
เออเออ โอ้เพิ่งเอารถออกมาเมื่อเช้านี้
เอารถออกมานี่แล้วเที่ยงนี่
โอ้เลขก็ออกพอดีเนาะ
จ้า
อืม
อันแต่เลขท้ายมันนั่น CM7
เอ้าคือว่า CM เก็ตไหม
อัน 474
โอ้เลขครับ
จ้าเป็นเลขหาบแต่ว่าข่อย
นี่ครับ
อ้าว
ก็บ่ได้ซื้อดอกข่อยก็บ่
ฮะ เอาไป
ละเลขรถตำรวจจับมัน
เอาไปมือแรงได้บ่
เอาไปได้
เออมือแรงนี่นะครับ FC ครับผมเออ
เลขขั้นรถ
เออ
ตำรวจจับนี่
แต่ว่า FC ที่สิล่อเลขของแม่เสมอกับพ่อคนนี่นะครับเนาะ
ให้ฝันก่อน
กดล่อไว้ให้ฝันก่อนครับบ่ทันได้ขามขึ้น
ให้ฝันก่อนเด้อเพราะว่าอันวันศุกร์ก็สิเป็นวันพระให้ไป อันนั้นอีกก่อน
เออโอ้ให้ไปวัดก่อน
จะสิไปจำวัดอีกก่อนห้ามมันนิ่ง
ครับผม
แต่ว่า
อันนี้แห่งว่า
มันจะเป็นงวดที่สามติดบ่ทันเด้
มาแสดงความดีอกดีใจกับคุณแม่เสมอพ่อคนนะครับว่าเลขคนแตก3ตัวบน2ตัวล่างครับ FC ผมผู้ใดที่ล่อแม่เสมอพ่อคนนะครับเลิกกดรอครับ FC ผมฝันเมื่อไหร่จะปล่อยทันที
จ้า
บ่มีกักแมันบ่แม่
จ้าบ่มีกากบอกให้
เออ บ่เออ
FC ถือทุกคนเลย
บอกให้แจ้งจ้างปังไปเบิดทุกคนเลย
บอกให้แจ้งเลยอันบ่ซื้อดอกแต่ว่าอยากให้เพิ่นมีโชคมีนั่นใส่เขาพรรษา
โอ้ เจ้าของสิกินทีละหน่อยบ่แม่บัดนี้
จ้า ถือหน่อยๆก็เอาขอแต่ว่าให้พี่น้องป้องไปเพิ่นถือ
ครับผม
จ้า
นะกดรอไว้เด้อครับเด้อ FC ครับผม
ว่าซั่นคือยังปีแล้วมาซื้องวดละเบิ่งเงินเสียแสนกว่าบาทสองคนนี่
โอ้ครับผม
ถือก ถือก
ว่าซั่นสิปิดหนี้เขาหลายเป็นนั่นสิ
ถือกถือก90,000ถือก80,000 ตั้งเทียก็ได้ขึ้น 40,000
แสน
โอ
แสนก้ว่า
โอ้ได้กำไรเท่าละ 3-4 หมื่น
ใส่หนี้เขาเราได้นั่น
200,000
ครับผม
เหลือเป็นของเจ้าของลังเทียก็เหลือ20,000
เออเอาก็ถือเรียกว่า
ลังเทียก็บ่มันบ่ถือได้แล้วมันติดเขา
แต่ว่าปีนี้